สะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวันติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวะอเสวนาจะพาลานัมปันทิตานันจะเสวนาโปชาจะโปชนิยานเอตัมมังคารมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะโปเพสกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิตเอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตคารัสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุต